5 ผัก เสริมความจำบำรุงสมองรีบหามากิน ใครบ้างที่เคยรู้สึกว่าอุ้ยตอนนี้จำอะไรไม่ค่อยได้กด1ส่วนใครรู้สึกความจำยังดียอดเยี่ยมกด2แต่วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอ 5 ผักที่บำรุงสมองเสริมความจำเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างข้อ1แครอท แครอทกระตุ้นการทำงานของสมองเรียกว่าจะทำให้ความจำของเราดีขึ้นใน1สัปดาห์ควรทานแครอทอย่างน้อย1ครั้งทานเท่าไหร่เหรอเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเพราะแครอทมีประโยชน์มากๆข้อที่2พริกหวาน พริกหวานเขาจะมีสารลูทีโอลิน และบอกเลยว่าสารนี้จะช่วยกระตุ้นการทำงานสมองให้หยุดยอดเยี่ยมมากๆ3เชอรี่เชอรี่บำรุงสมองและทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้เป็นอย่างดี ข้อที่4โทงเทงฝรั่งโทงเทงฝรั่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรงข้อที่5อะโวคาโดอะโวคาโดจะมีโอเมก้า 3 แล้วก็ช่วยบำรุงสมองได้อย่างสุดยอดถึงตอนนี้อย่าลืมทานอาหารทานผักที่บำรุงสมองกดใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish แล้วเรามาบำรุงสมองกันลุยพันเอค่ะ